บอนสีชุดนี้ เป็นบอนสี ที่ผสมขึ้นมาใหม่นะครับ จากแม่สุดรัก สุดรักนี่เป็นบอนด่างเขียวขาวนะครับ กับพ่อเกสรตัวผู้คือสาวนครชัยศรี มีจำนวนอยู่ปริมาณหนึ่งนะครับ เราได้ต้น ที่ออกมามีลักษณะคือ
นครสวรรค์เรียกสั้นๆว่ารังบอนคอนวัน
ใบ มีติดด่าง ใบด่างสีออกชมพู
บอนด่างก็มีมากมา
แล้วก็
ยผสมได้ลวด
ลายแบบช้ำๆ
ส่องบอนสีที่
ลายแบบนี้นะครับ
คอนวัน
มีเข้มปน เหลือบไปเหลือบมาตามสไตล์ของสาวนครชัยศรีนะครับ ได้เป็นบอน ใบยาว เนี่ยครับสีเข้มข้นปนหวาน บอกไม่ถูกครับ <laughs> ใบที่หวานนี่ก็หวาน แต่ก็ยังมีแบบความเข้มๆเหลือบๆของสีเขียวนะครับ ปนมาอยู่ จะว่าดุเลยก็ เหมือนจะดุนะครับเนี่ยฮะ แต่ก็แอบมีชมพูครับ <laughs> ดุแบบหวานๆแล้วกัน เรียกไม่ถูกเลยนะครับ นี่ชมพูนี่ก็หวานจ๋อยเลย ใบด่างนี่หวานจ๋อยเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ใบยาวเหมือนกันสองต้นนี้เป็นใบยาว ยังเป็นเมล็ดหมดเลยนะครับ มีอันเป็นใบไทยก็มี อันนี้ได้ใบไทยนะครับ นี่ก็ใบไทย ใบไทยสีคล้ายๆกัน มีทั้งใบไทยใบยาว ยังไม่ได้ฟอร์มเลยปล่อยปะละเลยมาเพราะว่า ผมมองตอนแรกผมก็ว่ามันยังไม่ค่อยน่าสนใจยังไม่โดนเท่าไหร่ นะครับมันเขียวๆแบบเนี้ยแล้วมันก็เหลือบ เหลือบเปลอะเปลอะ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยยังไม่ได้ฟอร์มเลยนะครับชุดนี้เมล็ด วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีครับเดี๋ยวจะจับฟอร์มพวกนี้ทั้งหมดเลย ฟอร์มใหม่เพราะว่า อึ้งเหมือนกันในรูปโฉม สวยแบบดุๆนะครับหวานๆพอเขาโตเนี่ยเขาก็จะมีความมีใบด่างด้วย มีใบหวานด้วย มีใบดุด้วย อย่างนี้โอ้โห เข้มข้น <laughs> ปรับอารมณ์เลยบอกไม่ถูก เนี่ยครับทั้งดุทั้งหวานปนกัน อันนี้นี่หวานเลย นี่เริ่มดุดุดุเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะได้ทั้งใบไทยใบยาวที่มีลักษณะอย่างไรนะครับ สองต้นนี้ฟอร์มแล้ว สวยดีนะครับ ผมว่าก็น่ารักดี นี่ เดี๋ยวต้องหาชื่อให้เขานะครับมีทั้งใบไทยใบยาว สวยหวาน ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ผมปลูกชุดนี้ก่อน เอาเรื่องเหมือนกันครับ